ครับ กราบนำเรียนท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต2นะครับท่านรองผู้อำนวยการ เขตสวทเชียงใหม่เขต2นะครับแล้วก็ท่าน สารนิเทศนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการทุกท่านคณะครูแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้โรงเรียนวัดหนองออนนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มานำเสนอ ผลงานอันเป็น best practice นะครับของโรงเรียนของเรานะครับ โรงเรียนวัดหนองออนนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่10นะครับ ครับ ตำบลอินทขินนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นะครับซึ่งโรงเรียนเรานะครับมีความโชคดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่พื้นที่ของเรานะครับประกอบไปด้วย พวกงานด้านเกษตรกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม นะครับ ส้มโอนะครับแล้วก็มีพืชผักธัญพืชต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ โชคดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่โรงเรียนเรานะครับมีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีใจรักนะครับใจรักใน การถ่ายทอดผลงาน ก็ขอเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านคือ คุณพ่อสุพจน์แสนบริบูรณ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีใจบุญนะครับท่านจะถ่ายทอด ภูมิปัญญาของท่านที่ท่านมีนะครับให้กับชาวบ้าน หรือว่า คนเฒ่าคนแก่นะครับรวมทั้ง เด็กๆนักเรียนนะครับ ท่านก็เลยมีความสามารถในด้านการ ทำช้างจากกระดาษสานะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ จากกระดาษสานะครับซึ่งท่านมีความ ชำนาญในด้านนี้มากนะครับ ท่านจะมาถ่ายทอดให้เราที่โรงเรียนนะครับเป็นประจำนะครับ ตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายๆประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายสองกว่าๆท่านก็มานะครับ ท่านก็มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนของเราตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับถึงชั้นป.6 นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีความภาคภูมิใจมากนะครับสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เป็น รายได้ส่วนหนึ่งของ นักเรียนนะครับนักเรียนก็ได้มีการ มีความรู้นะครับที่จะนำวิชาการทำช้างจากกระดาษสานะครับเพื่อไป เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว นะครับ อีกผลงานหนึ่งที่เราภูมิใจนะครับก็คือกิจกรรมภาพนูนต่ำจากกระดาษสานะครับ ซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการสุรีเสนวิรัตน์นะครับซึ่งท่านก็ได้ย้ายมาจากทางอำเภออมก๋อยนะครับ ท่านก็นำความรู้ในด้าน ทำกิจกรรม ภาพนูนต่ำจากกระดาษสาเอามาถ่ายทอด รวมถึง กิจกรรมอื่นๆด้วยเช่นการทำกำไลนะครับ การทำผ้าบาติกนะครับซึ่งยอมรับเลยว่าท่านผู้อำนวยการ สุรีของเรานี่ครับมีความ รักเด็กนะครับแล้วก็ปรารถนาที่จะให้ เด็กๆของเรานะครับ ได้มีความรู้แล้วก็ได้มีอาชีพต่อยอดเป็นการเสริมใน ชั่วโมงลดเวลาเรียนด้วยนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเพราะว่าสมัยนี้ เด็กเราไม่ค่อยที่จะมีความใฝ่ฝันมีความ ทะเยอทะยานที่จะ มาในงานด้านประดิษฐ์เย็บปักถักร้อยเท่าไหร่นะครับก็พอดี ได้ท่านคุณพ่อ สุพจน์แล้วก็ท่านผอ.สุรีเสวิรัตน์นะครับมาช่วย ในการเสริมทักษะด้านอาชีพให้กับเด็กๆเราจนมีผลงานเป็นเชิงประจักษ์นะครับสามารถ ที่จะนำผลงานเหล่านี้นะครับ ไป วางจำหน่ายนะครับ ยังงาน เทศกาลหนาวนี้ที่วังแกนครั้งที่ 11 นะครับและตั้งแต่ครั้งที่ 7 8 9 มาแล้วก็เริ่มจำหน่ายแล้วนะครับต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นที่ ชื่นชมของ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ได้แวะเวียนมานะครับ เยี่ยมชมบูธของเราที่งานนะครับ ตอนนี้เราก็วางแผนอยู่นะครับว่าจะนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ออกไปจำหน่ายยัง แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ปางช้างนะครับซึ่งเราอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่แตงนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ มีกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ปางช้างต่างๆนะครับปางช้างโชคชัยปางช้างแม่แตงนะครับรวมถึงที่แก่งกืดนะครับตอนนี้เรากำลังจะประสานงาน กับทางผู้จัดการ ของปางช้างต่างๆนะครับว่า เราจะขอนำผลิตภัณฑ์ของเรานี่ไปวางจำหน่ายได้ไหมนะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้าง รายได้ให้กับนักเรียนของเรานะครับ ก็เลยจะ ขอพูดถึง กิจกรรมที่ทำในครั้งนี้ย่อๆก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของการ ทำช้างจากกระดาษสานะครับ ก็ โรงเรียนเรายินดีมากนะครับที่จะ ถ่ายทอดความรู้ให้กับ ทุกท่านที่สนใจไม่ว่าจะเป็น เครือข่ายของเรานะครับโรงเรียนต่างๆนะครับที่สนใจก็สามารถ ส่งตัวแทน มาเรียนมา รับการถ่ายทอดความรู้จากเราได้นะครับแล้วก็ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกท่านนะครับโดยไม่คิด ค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> อันนี้ก็ อยากจะถ่ายทอดด้วยความจริงใจนะครับส่วนกิจกรรมภาพนูนต่ำนะครับ ท่านผอ.ก็ยินดีนะครับที่จะถ่ายทอดด้วย ถ้าหาก จะมีโรงเรียนไหนสนใจนะครับ ที่จะมา รับความรู้จากพวกเราเราก็ยินดีถ่ายทอดให้เช่นกัน นะครับ ก็หวังว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะครับ คงจะเป็นกิจกรรมที่ดีเพื่อที่จะ เอามาใช้ให้กับ ผู้เรียนนะครับเป็นกิจกรรมเสริมในหลักสูตรลดเวลาเรียนได้เป็นอย่างดี นะครับ ช่วงนี้ท่านผอ.สุรีมีอะไรจะ เสริมนะครับขอเรียนเชิญครับ เป็นการเสริมให้กับทาง เพื่อนๆนะครับคณะครูของเรานะครับเชิญท่านผอ.ครับผม
ขอบพระคุณนะคะที่ให้โอกาสค่ะ ก็ จากที่เมื่อก่อนนี้ตอนเรามามันเป็นช้าง พอผอ.มาถึงเนี้ยก็จะถามก่อนเลยว่ามีอะไร เขาก็จะบอกว่ามีช้างกระดาษสา แล้วก็ถามว่าตลาดเป็นยังไงขายได้ไหม แล้วการทำเป็นยังไง ปัญหาคือหนึ่งการขั้นตอนการทำกระบวนการทำของช้างที่เป็นตัวเนี่ย มันจะนานช้าที่กว่าจะได้ แล้วก็ เด็กต้องใช้มีด ซึ่งมันก็อันตราย แล้วเรื่องของการตลาดมันขายไม่ค่อยได้ แต่พอมาเปลี่ยนก็ไหนๆเราก็มีภูมิปัญญาอยู่บ้าง ก็เอามาเปลี่ยนเป็น ภาพนูนต่ำจากกระดาษสา แต่ไม่ใช่กระดาษสาทั้งหมด พื้นข้างบนนี่จะเป็นกระดาษสา แต่ว่า เยื่อที่ใช้ข้างหลังนี่คือเป็นเศษกระดาษในโรงเรียนที่เหลือใช้ที่เด็กเขาทำแบบฝึกหัดและอะไรเงี้ยค่ะ แชมสองหน้าแล้วแล้วก็ทิ้ง แล้วก็ให้เด็กมาฉีก ให้อนุบาลฉีกเขาจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ แล้วก็พี่คนโตๆก็เอามาแช่ในน้ำ แล้วก็ขยำขยำ เอามาผสมกับกาว ก็เอามาทำเป็น ตัวเยื่อกระดาษนะคะ ส่วน ตลาดและการจำหน่ายตั้งแต่ งานเกษียณมาจนถึงงานเหล่านี้ก็จะเหยียบหลักหมื่น เหล่านี้ได้ประมาณ 7,000 ไป3วันนะคะ เพราะว่าเขามี10วันแต่เราไปแค่3วันได้ 7,000 หลังจากนั้นก็คือไม่ไปแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่ารวยแล้วไม่ไป แต่ว่าโควิดมันมา แล้วเราก็เสี่ยงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนมันมาเยอะมาจากต่างที่ก็เลยหยุด แล้วก็ช่วงเกษียณก็ได้พอสมควร ค่ะ เรื่องของตลาดตอนนี้เหมือนที่ครูต้อมบอกคือปางช้างก็ติดต่อว่าให้เราเอาของไปวางขายได้ ตอนนี้ก็จะไปที่ปางช้างกับที่ของคุณบัวขาว นักมวยบัวขาวที่เขามีร้านกาแฟ ก็จะขอเอาไปวางค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ทางเว็บไซต์อะไรก็พยายามจะทำ แล้วก็ได้ส่งไปทางสพท.สพท.ก็เอาไปประมูลช่วยเด็กในสพท. 1ภาพได้ประมาณ 7,000 บาท ภาพเดียวนะคะ ได้ 7,000 บาท เขาก็ประมูลไป เขาคงคิดว่าเหมือนที่สน.เสมอแขบอกว่า เขาคงคิดว่าเป็นโลหะ เพราะว่าผู้ว่าวันนั้นเอาไปให้ผู้ว่า ผู้ว่าก็ ใส่ซองให้มาเพราะคิดว่าเป็นโลหะคิดว่าเป็นแผ่นทองตีอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะคือลักษณะการมันก็จะเป็นโลหะท่านก็ ให้มาต่อยอดให้เด็กเงี้ยค่ะค่ะอย่างอื่นอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ค่ะขอบคุณ ทางกลุ่มนิเทศนะคะที่ให้โอกาสโรงเรียนเราได้มาเสียใจอยู่นิดเดียวที่ว่าเด็กไม่ได้มา present เพราะว่าผอ.เป็นคนสอนเนาะสองคนนี่คือผู้ควบคุมแต่เด็กเนี่ยก็จะได้หมดทุกขั้นตอนเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือ